บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามะลังสวหะนังจตุสัจจาสัพพลังสังเยปิวิงสุนารัสสภาลลังกลาทะโยพุทธาอัทวิสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหังมตะเกเตมุทิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจะเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสภคุณากะโลหัตเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจทักขิเนโกทัญโยปิติภาคสมิงโมครโนจวมะเกทักขิเนโสเนไมหังอาสุงอนัตลาหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสะโตปิติภาคสมิงสุริโยวปพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากะโล ปุณโนอังคุลิมโลจอุปลีนัตสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทกิเนเมตะสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมะละกังขันธโมละปริตัญจะอากานากิยะสุตกังอากาเสชนะนังอาสิเสสาปกะละสันทิตา ชินานา นาวะสังจุตาสตปากะละลังกตา วาตะปิตาสสัญชตาปหิระนตุปทวาอเสสาวินิยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมติกิเจนะสัทธาสัพพุทธปัจจเลชินะปัญชละมันนันหิวิหตันตังมหิตะเล สถาปนิตุมังสัพเพเตมาปุริสาสภาอิจิวมันโตสกุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตลาโยสันธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสามพาหุงมหากาพาหุงสหัสมะพินิมิตสาวุทันตังคลีเมฆลังอุทิตโขลสเสนมาลังทานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิยุชนิตะสัมภลันติง โคลัมปะนา ละวะกะมะขะมะทัต ทะยักขังคันตีสุนันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมันตะภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะสุทาลุนันตังเมตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคะคะมะหิ อุคิตะคะ ขะมติหัตถสุทาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภัสสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทะลังอีวะคัมภินียาจินจยะทุตตวจานัง ชนะกายมันเนสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชลิติ ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะภุชะคังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเถระภุชเคนะทะมาปะยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขหะ ทิฏฐิภุชเคนะสุทันทหัตถังพรัมมังวิสุทธีชุติมิธิภกะพิ ทานัง ญาณาคะ เทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอันทคาถาโย วาจโนทินะทิเนสรเตมะตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคาเมยะนะโลสปัญโย มหาก มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานีนัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปูเรตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเล สกายานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโดโหหิ ชยสุชยมังคะละชยมังคะเล อปาลาชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะละอภิเสเกพุทธ สัพพพุทธานังอัคคปโตปะโมทติสุนัข ตังสุมัคคลังสุปภตัง สุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโต จะสุยิทังพรหมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณัง ปทักขิณังมโนกัมมังป นีถีเตปทักขิณาปทักขิณากตวานะลาพันต เถปทักขิเนภวันตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปัตติทานคาถา เยทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิง กะโลเต ทะวิหารมันทะเลเถราจะมันนา นวากาจะภิกขโวสารมิกาธนาปติอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะละภูชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอาโถอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจเกปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกะโลตุสังขยัง ถาถาตุกิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโขวะอัน ถายะจะหิตายะจะ อัมเห ลักขตุสัทธัมโมสัมเพ ปิธัมมจาริโน วุตติงสัมปานุเนยมะธัมเมอริยะ ปะเวทิเต สัปปนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสสเน สัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวยะสัตนังสัมมจิตังเนตุเมธนิง มาตาปิตา จะอัตละชังนิจจังรักขันติ ปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอา เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตา จะนิทุกขาปยัมปติปยปตาจะนิพายาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิ ปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัพพันตุปุญญสัมปทังสัพเพเทวมันเทวนุโม เทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทนัง ทานังทะทันตุสัทธาสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตา โหตุขันชันตุเทวตาคถาคตา สัพเพพุทธาปรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมงสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทางโลก ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นองค์พระกสิดิคันมหาโพธิสัตว์ องค์พ่อพระพิฆเนศ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม หลวงปู่สวง หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่ทวด อากงไต่เซียงฮกโจ้ ทุกๆพระองค์ เทพเทวาที่อยู่บนสวงสวรรค์ทุกๆชั้น ไม่ว่าท่านจะอยู่ชั้นใดภูมิใดก็ตาม โปรดจงอนุโมทนาบุญกับการสวดมนต์สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่อทุกๆพระองค์อนุโมทนาบุญแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำลิดศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ